ทริปเพื่อเติมเต็มฝันของแฟนบาสปี สองพันยี่สิบห้า ออกแล้วนะคะ
ถ้าเกิดยื่นมือไปเนี่ยคือสามารถแท็บมือกับนักกีฬาได้แล้ว
รอบนี้จัดให้ทุกท่านครบถ้วนทั้งฝั่งตะวันตกและฝั่งตะวันออกในซีรีส์ Absolute สมบูรณ์แบบที่สุด Absolute West San Francisco แอล เอ ออกเดินทางวันที่ สิบสามถึงยี่สิบ มีนาคม ซูเปอร์สตาร์อัดแน่นเพียบทั้งเลบรอนเจมส์ แอนโทนีเดวิส สเตฟานเคอรี คาวายเลนอร์ด เควินดูแรนต์ เดวินบุ๊กเกอร์ เดมาเดโรซาน Absolute East Boston Philadelphia New York ออกเดินทางวันที่ สามถึงสิบ เมษายน นี่ก็ได้ชมซูเปอร์สตาร์เพียบค่ะ คู่ สอง เจ เจสันเททัม เจเรนบราวน์ แอนโทนีเอ็ดเวิร์ด โจเอล เอมบีด เควินดูแรนต์ เดวินบุ๊กเกอร์ เจเรนแบรนสัน พิเศษสุดๆ พร้อมทัวร์ locker room ของนิวยอร์กนิกส์ด้วย เที่ยวครบประสบการณ์สุดประทับใจแบบนี้รับจำนวนจำกัด รีบสำรองที่นั่งด่วนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ยี่สิบสาม Mania วันนี้เราทั้งสองคนนะมีตัวกันพี่เดก็มีอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ ฤดูกาลก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาไล่กันค่ะเพื่อนๆ ยี่สิบสาม กันยายนนี้ไครีเออร์วิงมา ปลายเดือนกันยายนเข้าสู่ Media Day แล้วก็ Training Camp แล้วก็ต้นเดือนตุลาคมค่ะ เข้าสู่ Pre-Season ยี่สิบสาม ตุลาคมฤดูกาลเปิดค่ะ และตอนนี้เพื่อนๆกำลังรับชมอยู่ช่อง ยี่สิบสาม Mania
โอ้
ทุกอย่างนะคะยี่สิบสาม
เลขสวย
ไปหมดเลย ใช่ค่ะเพื่อนๆก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์ในวันนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ และถ้าหากว่าใครยังไม่ได้กด subscribe อย่าลืมกด subscribe ค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะคะ เนื่องจากฤดูกาลใกล้เปิดแล้วเนี่ยค่ะ อยากจะสรุปให้เพื่อนๆฟังนิดนึงเรื่องสำคัญต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วก็กำลังจะเกิดขึ้นค่ะ มีอะไรกันบ้างคะมิเน่
ในฤดูกาลที่จะถึงนี้นะครับถือว่าเป็นฤดูกาลปี สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า และก็เป็นฤดูกาลที่ เจ็ดสิบเก้า ในประวัติศาสตร์ของ เอ็น บี เอ ฤดูกาลจะเป็นอย่างที่แอดมินตูนพูดนะครับจะเริ่มต้นขึ้นในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมตามเวลาของบ้านเรา แล้วก็จะไปสิ้นสุดวันที่ สิบสี่ เมษายน และพอฤดูกาลปกติเริ่มต้นไปไม่นานนะครับพอเข้าสู่เดือนพฤศจิกายน
อือฮึ
เราจะได้เห็นการแข่งขัน Emirates เอ็น บี เอ Cup ครับเริ่มในวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนนะครับไปสิ้นสุดในวันที่ สิบแปด ธันวาคม การแข่งขัน Emirates เอ็น บี เอ Cup จะมีขึ้นในทุกๆวันพุธเช้านะครับแล้วก็เสาร์เช้าตามเวลาของบ้านเรา เพื่อนๆสังเกตง่ายๆเลยครับเปิดขึ้นมาดูปุ๊บเนี่ย
อ่าฮะ
จะเห็นเลยว่าพื้นสนามเนี่ยจะมีสีสันฉูดฉาดเรียกว่าแตกต่างกันในฤดูกาลปกติทั่วๆไป
ค่ะ อืม
และพอข้ามปีไปนะครับเข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์แน่นอนครับว่าเป็นการแข่งขัน
อือฮึ
All Star ครับการแข่งขัน All Star ในฤดูกาลหน้าที่จะถึงนี้จะเป็นครั้งที่ เจ็ดสิบสี่ ในประวัติศาสตร์นะครับการแข่งขันจะมีขึ้นที่ซานฟรานซิสโกโดยมี Golden State Warriors เป็นเจ้าภาพในสนาม Chase Center ซึ่งถือว่าเป็นครั้งที่ สี่ ในประวัติศาสตร์ของ Golden State Warriors นะครับที่เป็นเจ้าภาพ แต่นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสนาม Chase Center เอง การแข่งขันจะมีขึ้นในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ของบ้านเขานะครับก็จะตรงกับเสาร์อาทิตย์และก็จันทร์ของบ้านเรา วันที่ สิบห้า สิบหกสิบเจ็ด
อือฮึ
กุมภาพันธ์ครับและพอเข้าสู่เดือนมีนาคมนะครับคราวนี้เป็นทริปของพวกเราครับ Absolute West ก่อน สิบสามถึงยี่สิบ มีนาคมนะครับเราจะพาเพื่อนๆไปดู Golden State Warrior ครับไปดู Stephen Curry ในสนาม ไปดู LeBron James ตัวเป็นๆยัดห่วงในสนามมีโอกาสได้เล่นกับบรอนนี่ด้วย
อ่าฮะ
แล้วก็ปิดท้ายกันที่ Intuit Dome นะครับไปดูเจมส์ฮาร์เดนร่วมงานกับคาวายเลเนอร์ดโดยที่ไม่มีพอลจอร์จและพอเข้าสู่ต้นเดือนเมษายนนะครับคราวนี้เป็น Absolute East บ้างครับเป็นเส้นทางใหม่ของพวกเราจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปดูเกมที่บอสตันฟิลาเดลเฟียแล้วก็ทางนิวยอร์กในบอสตันเนี่ยนะครับเราจะได้เห็นเจสันเททัมเล่นร่วมกับตัวของเจเรนบราวน์ดูซิว่าการป้องกันแชมป์ของ
ค่ะ
Boston Celtics จะแข็งแกร่งขนาดไหนพาเพื่อนๆไปดู Hall of Fame ด้วยนะครับโอ้โหอันนี้สุดยอดเหลือเกินและก็เดินทางไปที่ฟิลาเดลเฟียนะครับไปดูโจเอลเอมบีดร่วมงานกับพอลจอร์จที่ย้ายมาจาก
อืมค่ะ
แอล เอ Clippers นะครับจะมีผลงานเป็นยังไงและก็ปิดท้ายกันที่นิวยอร์กนะครับไปดูนิวยอร์กเจอกับทาง
อะฮะ
Phoenix Suns ครับมีเควินดูแรนต์ด้วยเรียกว่าครบเครื่องจริงๆหลังจากนั้นครับพอกลับมาจากทริปเนี่ยนะครับการแข่งขัน Play-in ก็จะเริ่มต้นขึ้นครับในวันที่ สิบหกถึงสิบเก้าเมษายนการแข่งขัน
อืม
Play-off จะเริ่มต้นขึ้นในวันที่ ยี่สิบ เมษายนนะครับ และสุดท้ายเป็นเวทีที่ใหญ่ที่สุดนะครับของ
อะฮะ
เอ็น บี เอ ในแต่ละฤดูกาลนั่นคือ เอ็น บี เอ Finals เอ็น บี เอ Finals จะเริ่มต้นขึ้นในวันที่ หก มิถุนายนครับนี่คือเบ็ดเสร็จเลยครับในฤดูกาลที่จะถึงนี้ครับ
และสำหรับการแข่งขันต่างแดนนะคะ หรือที่เรียกว่า International Game ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของ Global Game ในฤดูกาลที่จะถึงนี้ค่ะ เริ่มที่ Pre-season จะเป็น Abu Dhabi Game นะคะ ที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เป็นปีที่ สาม ติดต่อกันครั้งนี้ค่ะ ก็จะเป็น Boston Celtics เจอกับ Denver Nuggets ในวันที่ สี่ แล้วก็วันที่ หก ตุลาคม เจอกัน สอง เกมวันเว้นวันนะคะ
ในส่วนของฤดูกาลปกติของ Global Game นี้นะครับก็ยังคงเป็นที่เม็กซิโกซิตี้
อืม
คราวนี้เป็นระหว่าง Washington Wizards กับ Miami Heat ครับวันที่ สาม พฤศจิกายน แล้วก็ประเทศฝรั่งเศสนะครับคราวนี้เป็น Indiana Pacers เจอกับ San Antonio Spurs ครับแข่งทั้งหมด สอง เกมเลยนะครับเรียกว่าให้แฟนๆของประเทศฝรั่งเศสนะครับที่กำลังเป็นตัวเป้าของ เอ็น บี เอ ครับ
อืม
ตอนนี้ทาง เอ็น บี เอ เนี่ยพยายามขยายไปสู่ยุโรปมากๆเลยและว่ากันว่าประเทศฝรั่งเศสตอนนี้เนี่ยถือว่ามียอดทุกอย่างเนี่ยนะครับเป็นอันดับหนึ่งเลยครับ support เอ็น บี เอ มหาศาลมากๆเลย
ค่ะ
ยอดขายทุกอย่างเนี่ยให้ความสนใจ เอ็น บี เอ มากๆเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะว่ามีวิกเตอร์เวมบันยาม่าเนี่ยนะครับทาง
ถูกต้อง
เอ็น บี เอ ก็เลยจัดให้แฟนๆฝรั่งเศสครับสองเกมติดเลย
อืมโอ้โห แต่ละเกมแต่ละอย่างที่พูดมากันมันช่างตื่นเต้นเหลือเกิน เดี๋ยวเราไปดูกันบ้างนะคะ ว่าจะมีช่วงไหนให้แฟนๆอย่างพวกเราเนี่ยได้เบรกพักหัวใจกันบ้างค่ะ ทางลีกก็ได้ประกาศเบรกการแข่งขันออกมาแล้วนะคะ มีวันไหนบ้างเราไปฟังกันค่ะ วันเลือกตั้งของบ้านเขานะคะ วันที่ ห้า พฤศจิกายน หรือวันที่ หก พฤศจิกายนตามเวลาของบ้านเรา วัน Thanksgiving ตรงกับวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนตามเวลาของบ้านเราค่ะ วันที่ สิบเก้า ธันวาคมเบรก หนึ่ง วันหลังจาก Emirates เอ็น บี เอ Cup และหลังจากการแข่งขัน All Star ค่ะ ช่วงวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ กุมภาพันธ์ และสุดท้ายนะคะ วันที่ สิบสาม เมษายน หนึ่ง วันก่อนเกมการแข่งขันสุดท้ายของฤดูกาลปกติค่ะ เท่านี้แหละค่ะที่เบรกกันนอกนั้นเนี่ยมีบาสกันให้ดูทุกวันเลยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมเป็นต้นมา
ทีนี้เราไปดูหน่อยนะครับว่าในช่วงปิดฤดูกาลนี้เนี่ยมีนักกีฬาคนไหนบ้างที่ประกาศการ retire ของตัวเขา เริ่มกันที่เคมบ้าวอลเกอร์กันก่อนเลยนะครับในช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาครับตัวของเขาได้ประกาศ retire นะครับหลังจากที่เล่น NBA มาทั้งหมด สิบสอง ฤดูกาลแต่หลังจากที่ retire ไปไม่นานนะครับตัวของเขาก็ตัดสินใจไปร่วมงานกับ Charlotte Hornets เข้ามาอยู่ในสตาฟโค้ชด้วยนะครับในส่วนของพัฒนาผู้เล่น Charlotte Hornets เนี่ยถือว่าเป็นทีมที่เคมบ้าวอลเกอร์เขารักมากๆนะครับเป็นทีมที่ draft ตัวของเขาเข้ามา เป็นทีมที่ตัวเขาสร้างชื่อนะครับติดทั้ง All Star ติดทั้ง All NBA ย้อนกลับไปก่อนจะเข้าสู่ NBA เคมบ้าวอลเกอร์เนี่ยก็คว้าแชมป์ เอ็น ซี ดับเบิลยู เอ ด้วย คนที่ สอง ก็คือกอร์ดอนเฮเวิร์ดนะครับคนนี้เนี่ยอยู่กับ NBA มาทั้งหมด สิบสี่ ฤดูกาลสร้างชื่อในสมัยที่อยู่กับยูทาห์แจ๊สทีมสุดท้ายที่เขาไปอยู่ก็คือ
อืม
โอ เค ซี Thunder นะครับแต่เจ้าตัวไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ลงสนามทำงานแข่งขันมากสักเท่าไหร่ โดยเฉพาะในช่วงเพลย์ออฟเขาเคยติด All Star ในช่วงปี สองพันสิบเจ็ด นะครับตอนนั้นอยู่กับยูทาห์แจ๊สแล้วก็มาตกลงสัญญามาอยู่กับ Boston Celtics มาอยู่กับโค้ชอย่าง Brad Stevens ในเวลานั้นนะครับเป็นอดีตโค้ชของตัวเขาในสมัยระดับมหาวิทยาลัย แต่โชคไม่ค่อยดีครับพอย้ายมาอยู่กับ Celtics เกมแรกในฤดูกาลเท่านั้นเอง เจ้าตัวก็มีอาการบาดเจ็บหนักนะครับข้อเท้าหักเชื่อว่าทุกคนยังคงจำกันได้
อะฮะ
ในเกมวันนั้นพวกเราสองคนเนี่ยอยู่ในสนามด้วยนะครับยังคงจำกันได้เลยบรรยากาศในตอนนั้นเนี่ยเงียบกริบทั้งสนามเลยเพราะว่าอาการบาดเจ็บของกอร์ดอนเฮเวิร์ดเนี่ยแหละก็ต้องชื่นชมตัวของเขานะครับหลังจากที่บาดเจ็บแล้วเนี่ยก็สามารถกลับมาได้
อืม ค่ะ
และก็ยังคงมีผลงานที่ดี แต่เจ้าตัวเนี่ยมักจะเจอปัญหาอาการบาดเจ็บตลอดเวลาเลยครับได้รับโอกาสได้รับสัญญามหาศาลนะครับจากไมเคิลจอร์แดนจากชาร์ลอตต์ฮอร์เนตส์เนี่ยแหละ
อือฮึ
แล้วสุดท้ายก็เทรดไปอยู่กับ โอ เค ซี Thunder เจ้าตัวตอนนี้ก็ตัดสินใจ retire นะครับจะใช้เวลากับครอบครัวทำหน้าที่เป็นคุณพ่อเนี่ยแหละครับและคนสุดท้ายที่มีการประกาศการ retire ในตอนนี้นะครับนั่นคือโจแฮร์ริสคนนี้คืออดีต draft รอบ สอง ปี สองพันสิบสี่ นะครับเขาเล่นอยู่ใน NBA เพียงแค่ สิบ ฤดูกาลเท่านั้น เจ้าตัวเนี่ยสร้างชื่อในสมัยที่อยู่กับ Brooklyn Nets นะครับเป็นจอมแม่น
อืม
สาม คะแนนอีกคนหนึ่งเลย ในช่วงปีฤดูกาล สองพันสิบเก้า กับ สองพันยี่สิบเอ็ด เขาถือว่าเป็นคนที่มีการยิง สาม คะแนนเปอร์เซ็นต์สูงที่สุดของ NBA เลยนะครับระดับ สี่สิบเจ็ดจุดสี่ ถึง สี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยไม่ธรรมดา แต่เจ้าตัวโชคไม่ดีครับมาโชคร้ายมีอาการบาดเจ็บที่บริเวณข้อเท้าซ้ายนะครับแล้วก็ต้องทำการผ่าตัดรักษาอาการบาดเจ็บตรงนั้นเนี่ยถึง สาม รอบติดกลับมาความแม่นการเล่นต่างๆของโจแฮร์ริสก็ตกไปอย่างเห็นได้ชัด
อืม
ทีมสุดท้ายที่เขาอยู่ก็คือ Detroit Pistons นะครับก็ไม่ได้ช่วยงานทีมได้มากสักเท่าไหร่ เจ้าตัวตัดสินใจ retire เป็นที่เรียบร้อย ก็ขอให้ทั้ง สาม คนนะครับเดินหน้าแล้วก็มีอนาคตของตัวเองมีเส้นทางในชีวิตของตัวเองต่อไปที่ดีมากๆครับ
และในส่วนของหัวหน้าโค้ชนะคะที่เพื่อนๆจำได้แม่นๆเลยมีข่าวเยอะๆเนี่ยก็จะเป็น เจ เจ Redick นะคะหัวหน้าโค้ชของทาง แอล เอ Lakers แต่ว่าก็ยังมีอีกหลายทีมใช่ไหมคะที่มีการเปลี่ยนแปลงในส่วนของหัวหน้าโค้ชค่ะมีทีมไหนบ้างคะ
ใช่ครับ ก็อย่างที่แอดมินตูนพูดนะครับ คนแรกคือ เจ เจ Redick ของ แอล เอ Lakers ทางทีมเนี่ยไล่ดาวินแฮมออกนะครับ แล้วก็ตัดสินใจเอา เจ เจ Redick ที่ถือว่าขึ้นมาทำหน้าที่เป็นหัวหน้าโค้ชครั้งแรกในชีวิตนะครับ กลายมาเป็นหัวหน้าโค้ชคนที่ยี่สิบเก้า
อือฮึ
ในประวัติศาสตร์ของ แอล เอ Lakers คนที่ขึ้นมาทำหน้าที่หัวหน้าโค้ชครั้งแรกในชีวิตยังไม่หมดแค่นั้น
ค่ะ
ยังมีทีมต่อไปนะครับนั่นคืออย่าง Charlotte Hornets ครับ หลังจากจบฤดูกาลเนี่ยโค้ชสตีฟคลิฟเฟิร์ดนะครับเขาก็ตัดสินใจก้าวลงจากตำแหน่ง แล้วก็ไปอยู่ในฝ่ายของบริหารแทนนะครับทางทีมก็ให้โอกาสต่อไป พวกเขาเอาชาลส์ลีนะครับผู้ช่วยโค้ชของ Boston Celtics นะครับขึ้นมาทำหน้าที่หัวหน้าโค้ชก็ทำให้ตัวของเขาเนี่ยเป็นหัวหน้าโค้ชคนที่ สิบสอง ในประวัติศาสตร์ของทีม Charlotte Hornets ต่อไปนะครับชาลส์ลีเนี่ยเคยเป็นผู้ช่วยโค้ชให้กับทางทีม Atlanta Hawks Milwaukee Bucks ก่อนที่จะมาเป็น Celtics แล้วก็ขึ้นมารับตำแหน่งหัวหน้าโค้ชเต็มตัวครั้งนี้เนี่ยแหละครับ แล้วก็ตามด้วย Brooklyn Nets นะครับทีมที่เดินหน้าเข้าสู่กระบวนการสร้างทีมอย่างเต็มตัวครับ มีการเทรดมิเคลบริจิตพร้อมรับฟังข้อเสนอของแคมจอห์นสันของโดเรียนฟินนี่สมิธแบบนี้และไหนจะเป็นเรื่องของเบนซิมมอนส์อีก พวกเขานะครับตัดสินใจเอาจอร์ดี้เฟอร์นันเดสนะครับผู้ช่วยโค้ชของ Sacramento Kings แล้วก็เป็นหัวหน้าโค้ชทีมชาติแคนาดานะครับเข้ามารับหน้าที่เป็นหัวหน้าโค้ชต่อไปจอร์ดี้เฟอร์นันเดสจะถือว่าเป็นหัวหน้าโค้ชคนที่ ยี่สิบห้า ในประวัติศาสตร์ของ Brooklyn Nets นะครับแล้วก็ตามด้วย Washington Wizards ครับที่ในช่วงมกราคมในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับพวกเขาปลดเวสอันเซลจูเนียร์และก็ให้ไบรอันคีฟที่ทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยโค้ชเนี่ยรักษาการหัวหน้าโค้ชไปแทนจนจบฤดูกาลและในท้ายที่สุดก็โปรโมทนะครับให้ไบรอันคีฟเนี่ยแหละขึ้นมาทำหน้าที่หัวหน้าโค้ชก็ถือว่าเป็นหัวหน้าโค้ชครั้งแรกในชีวิตด้วยเช่นเดียวกันไบรอันคีฟเนี่ยจะเป็นโค้ชคนที่ ยี่สิบหก ในประวัติศาสตร์ของทีม Washington Wizards ต่อไป ในส่วนของโค้ชคนที่ ห้า คนที่ หก คนที่ เจ็ด นะครับในฤดูกาลนี้ที่มีการปรับเปลี่ยนเนี่ยล้วนแล้วแต่จะเป็นโค้ชที่มีประสบการณ์มาแล้วค่อนข้างเยอะ เริ่มกันที่ทาง Cleveland Cavaliers นะครับหลังจากที่เขาปลด เจ บี Bickerstaff นะครับก็ไปเอา Kenny Atkinson ครับที่เคยเป็นอดีตหัวหน้าโค้ชของ Brooklyn Nets ปัจจุบันก่อนที่จะมารับตำแหน่งเนี่ยเขาก็เป็นผู้ช่วยโค้ชให้กับ Steve Kerr ที่ Golden State Warriors นะครับ Kenny Atkinson จะขึ้นมาเป็นหัวหน้าโค้ชคนที่ ยี่สิบสี่ ในประวัติศาสตร์ของทีม Cleveland Cavaliers ต่อไป และโค้ชคนที่ หก ที่มีการปรับเปลี่ยนนะครับนั่นคือ Detroit Pistons หลังจากที่มอนตี้วิลเลียมนะครับทำหน้าที่ได้เพียงแค่ฤดูกาลเดียวเท่านั้นเอง จบฤดูกาลไปไม่นานทาง Detroit Pistons ก็ไล่เขาออกแบบที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน แต่ก็กลายเป็น เจ บี Bickerstaff เนี่ยนะครับที่ทาง Cleveland Cavaliers ไล่ออกไป ก็มารับงานต่อทันทีครับมาเป็นหัวหน้าโค้ชคนใหม่ของ Detroit Pistons ซึ่งก็ถือว่าเป็นหัวหน้าโค้ชคนที่ สามสิบแปด นะครับในประวัติศาสตร์ของทีม Detroit Pistons เปลี่ยนโค้ชค่อนข้างเยอะอยู่ และคนสุดท้ายนะครับนั่นคือ Phoenix Suns นี่ก็ไล่แฟรงค์โวโกออกนะครับหลังจากที่ผ่านไปเพียงฤดูกาลเดียวเท่านั้นเอง ผลงานไม่เป็นไปอย่างที่ทางทีมคาดคิด แต่เพียงฤดูกาลเดียวเนี่ยก็น่าสงสารหัวหน้าโค้ชเหมือนกันนะครับ เพราะว่า หลาย ๆ อย่างเนี่ยมันต้องใช้เวลานิดนึง
ค่ะ
แต่ Phoenix Suns เนี่ยไม่มีเวลาแล้วต้องการเข้าหัวหน้าโค้ชที่เข้ามาปุ๊บเนี่ยจะต้องนำพาทีมไปสู่ความสำเร็จให้จงได้ ในท้ายที่สุดตัดสินใจเอาไมค์บูเดนโฮเซอร์นะครับอดีตโค้ชระดับแชมป์ของ Milwaukee Bucks มาทำหน้าที่ต่อ ตัวของโค้ชไมค์บูเดนโฮเซอร์เองเนี่ยเขาเคยเกิดและก็เติบโตที่รัฐแอริโซนานะครับเขาเกิดที่เมืองเล็กๆครับที่ชื่อว่าโฮบรู ห่างจากฟินิกซ์เมืองหลวงของรัฐแอริโซนาเนี่ยประมาณ สาม ชั่วโมงครึ่ง ด้วยการขับรถเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการกลับมาเยือนบ้านเกิดของตัวเองครับ มาทำหน้าที่เป็นหัวหน้าโค้ชให้กับทีมในบ้านเกิดรัฐบ้านเกิดของตัวเอง ก็ต้องมาติดตามชมกันนะครับว่าไมค์บูเดนโฮเซอร์เนี่ยจะทำหน้าที่หัวหน้าโค้ชให้กับฟีนิกซ์ซันส์ได้ดีแค่ไหนจะนำทีมไปได้ไกลแค่ไหน
อืม
และนี่ก็คือ เจ็ด หัวหน้าโค้ชนะครับที่มีการปรับเปลี่ยนในช่วงปิดฤดูกาลนี้ครับ
นอกจากผู้เล่นจะปรับเปลี่ยนกันเยอะแยะมากมายแล้วนะคะมิเน่ไม่น่าเชื่อเลยเหมือนกันพอเวลามาฟังสรุปแล้วเนี่ยหัวหน้าโค้ชก็ปรับเปลี่ยนกันเยอะมากๆเลยนะคะและที่สำคัญอีกเรื่องนึงค่ะเพื่อนในฤดูกาลที่จะถึงนี้จะเป็นฤดูกาลสุดท้ายแล้วนะคะระหว่าง
ใช่
เอ็น บี เอ กับ ที เอ็น ที จะปิดฉาก ที เอ็น ที แล้วค่ะแล้วก็เข้าสู่สัญญาการถ่ายทอดสดฉบับใหม่นะคะเป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆรอไหวไหมฤดูกาลที่จะถึงนี้ในขอเสียงคนรอไม่ไหวหน่อยที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยค่ะ
รอไม่ไหวรอไม่ไหว
ท้ายสุดนี้นะคะอย่าลืม subscribe ค่ะที่โลโก้ twenty-three Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะเพราะ เอ็น บี เอ คือที่เด็ดของพวกเรา twenty-three Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ไม่ต้องขอเสียงไกลเลยมีเสียงแถวนี้เราไม่ไหว
อยากเปิดเร็วๆ